สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็มาดูนะคะบ้านของพี่ชัยชัยชาแนลนะคะค่ะ ก็จะทำอะไรนะคะให้กับแป้งร่ำนะคะ โอ้โหต่อออกมานะคะทำกันสาดนะคะ ให้แป้งร่ำนะคะ แล้วก็มุงหลังคาให้แป้งร่ำด้วยนะคะ ดูนะคะ แป้งร่ำก็ เป็นสาวแล้วนะคะ เป็นสาวแล้วนะคะ ก็นี่ก็ดีแล้ว ไม่เป็นไร
ตัดลูกหมู มันโดนปิด คลิปปิด
ติดบ่
เสียงลูกหมูมันดัง
แป๊บแป๊บเดียวโตแล้วนะ แป้งร่ำผู้น่าสงสาร จับหน่อยแม่ ให้แม่จับหน่อย ไหนอะไรติดนั่นดูดิ หญ้าติด โตไวๆนะ แล้วก็มีลูกนะ อย่าขี้โลกนะ นี่ก็จะเชื่อมเหล็กนะคะ เชื่อมเหล็ก กันสาด เอาร่มไหม
ไม่เป็นไร
ตัดเหล็กเชื่อมเหล็กนะคะ วัดระยะนะคะ น้องเขานะคะก็จะช่วยนะคะ เต็มที่นะคะค่ะ แป้งร่ำก็จะได้มีคอกงัวสวยๆนะคะ ในการดูนะคะ บรรยากาศวิถีชีวิตของบ้านทุ่งนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ ดอกไม้นะคะก็ออกดอกสวยนะคะ สวย
เรารู้จะลองหางานเลย โอ้ยสเปรย์ผมมีอยู่เลยเหรอเดี๋ยวเอาสเปรย์มาให้
โน่นเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เดินตามเห็นพ่อเพิ่นก็ แป้งร่ำเป็นไงบ้าง
บ่มันไม่ได้โทรมาบ่ เพิ่นออกมาแล้วล่ะ ว่าน่าจะโดนนะได้แล้วมั้งปะนี้ อามา
นู่นดีใจแล้ว วิ่งตามพี่ชัยแล้ววิ่งตามพ่อชัยแล้วนะ
เหลือตรงเดียวแล้วมั้ง พออยู่ดอก
ตัวนึงที่ตัวนั้นแตกไว้ยัง มีได้ส่วนสองตัวนี้
ฮะ เดี๋ยวอยู่บ่เดี๋ยวเบิ่งให้สายหลุด เดี๋ยวเด้อ
มองตามนะคะ พี่ชัยมองตามตลอดเลย
อ้าว โอ้ยบ่มาถ่ายตอนบัวมันงาม บัวสีส้มสีชมพูงามอยู่
มีลูกกบลูกเขียดด้วยเหรอเนี่ย
จักไม่ใส่บุตรโหม
ลูกข้างคาก ลูกข้างคก
แม่เอาแม่แรงทางไหน
แป้งร่ำก็จะได้มี ที่อยู่ที่อาศัยที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็ ตรงนี้
แม่แรงไปใส่เลย มาผลเหรอ
น้องโอสตอรี่ ขยันน้องเขาขยันจริงๆนะคะ น้องคิง
อยู่เนื้อเหลาหรือ อยู่ทางกลางเหือนนี่
เหมือนน้องโอมาเองเลยนะคะ น้องคิงนะคะ น้องเขาขยัน ช่วยงานรถเครนก็ช่วยดีดีนะคะ เมื่อวานนี้อยู่บนหลังคาตลอดแดดร้อนไม่กลัวนะคะ บ้านนี้รู้สึกว่ารถจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ วันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเหมือนน้องโอ้นะคะ น้องโอ้สตอรี่ เวลาใส่แว่นจะเหมือนนะคะ จะเหมือนน้องโอ้ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ